มาหอดหมายแล้วครับหมายลึกลับ <laughs> นี่ครับน้อง น้องธรรมชาติ หมายลึกลับ โอ้ หลงทางมากัน <laughs> หลงทางไปขึ้นลำบักซูบ อลอดอดไปเว้ย ไปทางไหนเนาะเดี๋ยวสนุก นี่ครับพ่อไม้แล้ว เขาว่าปลาไหล ส้มบรรยากาศ โอ้โห น้องนี่กว้าง นะครับ เตรียมอุปกรณ์เนาะมา ลุยเบิ่งจากมือครับ เพิ่นว่าปลาใหญ่หลายแล้วท่าน ครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ลงไปตกครับ หมานบ่หมานบ่รู้ครับ <laughs> มาแล้วก็ต้องลอง มาแล้วครับตัวแรกครับมาแล้ว <laughs> เออเป็นนวลจันทร์หน่อย มันมันมันมือ <laughs> ตีลังกาเวนเวน <laughs> ถ่าย ติดยากติดแค้นเออ หาละหนึ่งตัว ใส่สวยๆพอเมียนไปใส่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดพอจัดแมนต่อบัน มาแล้วครับตัวที่สองปลาตะเพียนสวยๆโอ้ยเป็นตะมาเล่นอยู่นี่ มัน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  ไม้ลึกลับไม้ลึกลับเออ เอา มาแล้วมาแล้วปลาเขาแล้ว เดี๋ยวรอชมหมดแรงครับรอชมผลงานหมดแรงเด้อ ส่งผลงานครับส่งผลงานมือ อ่า เพียนสองตัวสวยๆอีสกโอ้ยว่าแมน นวลจันทร์ตัวหนึ่ง นี่ครับ พ่อหมานอยู่ครับพ่อหมานอยู่ อ่านี่ครับเดี๋ยวอ้อยไว้อีกครับมือแรง นี่เสียนบนกำลังอ้อยปลา อ้อยไว้มืออื่นค่อยมาจัดไหมครับ ปลากำลังเขาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน กำลังอ้อยไว้กำลังอ้อยไว้ กลับบ้านครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วค่ำแล้วครับหาโมงแรงแล้ว ค่ำแล้วค่ำแล้ว มื้ออื่น เจอกันไหมหมานอยู่ครับ แจ้ว